สวัสดีครับพี่น้องอ่านะครับพบพ้อกันกับบอนัทอีกแล้ว นะครับ มามื้อนี้บอนัทสิพาไปเที่ยวไสเพิ่นว่า นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผ่านหน้าจอ Facebook นะครับไปครับพี่น้องไปเที่ยวกันไป ไปพี่น้อง นี่ครับ ทางขึ้น ก่อลอย นะครับขึ้นไปอ่า วัดด้านบนนะนะครับ มีทั้ง ทางที่ใครที่ชอบบุกเบิก นะครับ ก็ขึ้นทางนี้เด้อพี่น้อง นะฮะแต่ว่า หันขึ้นทางนี้บ่นัดว่าขึ้นบ่ไหวดอก อ่า นะครับ ไปขึ้นทาง อันนี้ก็จะขึ้นทางนี้ก็จะมี ทางขึ้น นะครับทางขึ้นทางผีก็พอใครเนี่ยมีแนวจับ คุณพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านล่าง นะครับ ด้านล่างของ ของวัด อ่ากอรอย นะครับ วัดกอรอยด้านล่าง นะครับวิวด้านล่าง พี่น้อง พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ แหน่จักหน่อย นะครับเบิ่งนกบิน บินพุ่นนะ นะครับ นะครับชม ความสวยงามของธรรมชาติ นะครับ บรรยากาศทะเล นะครับประมาณนี้เนาะพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับนกฝูงนกก็กำลังบินกันเยอะเลยโอเคครับ